สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องปลาจุยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชมวันนี้อากาศเช้าๆสบายๆนะครับ เราไม่ต้องไปเที่ยวไต้หวันแล้วนะท่านผู้ชม โจได้นำสมุนไพรนะครับที่อยู่ ประเทศไต้หวันนะครับ ชื่อต้นฟงท่านผู้ชม ต้นฟงนี้ก็คือต้นเมเปิลไต้หวันนะครับ หรือเมเปิลหอมนั่นเลยท่านผู้ชม เราก็จะได้มารู้ว่าสรรพคุณเขาใช้ทำอะไร เข้ากับยุคสมัย สมัยนี้หรือเปล่า ในการที่จะเลือกนะครับ นายกแคนดิเดตท่านผู้ชม พิธา นี่พี่โจนะ เอาล่ะนะท่านผู้ชมเราก็ได้มาพูดมาคุยกันว่า อาสมุนไพรที่อยู่ข้างๆโจเนี่ยนะครับ เป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติที่มากมาย และเข้ากับทุกยุคทุกสมัย แต่คนส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยรู้ แต่ก็อยากจะได้มาปลูกมาหานะครับ เพราะว่าเราไปดูข่าวสารต่างๆนะครับ ความสวยงามนะครับของใบเมเปิลเนี่ย ใบเมเปิลไต้หวันนะเขาจะมีความพิเศษนะครับ ก็คือมีกลิ่นที่หอม อ่ะผมเด็ดมาแล้วกัน เนี่ยท่านผู้ชมมีกลิ่นที่หอมแบบมันชวน ชวนอยากให้ทานอ่ะชงน้ำดื่ม อันนี้โจเคยทำเป็นคลิปมาแล้วนะครับว่าอ่าแล้วก็ทำแบบชงชามาแล้วนะ แต่ตอนนี้หมดนะครับหมด โจก็เลยบอกว่าเอออย่างน้อยๆเราก็จะได้รู้ว่าอ่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ว่าอ่าเมเปิลไต้หวันเนี่ยสามารถที่ปลูกที่บ้านเราได้นะครับ ต้นใกล้สูงท่วมหัวแล้วท่านผู้ชม อันนี้เพียงไม่กี่เดือนเองนะโตเร็วนะครับ ส่วนเนื้อไม้นะครับ ใบไม้ก็ใช้ประโยชน์ที่มากมาย แต่ในการที่เราจะมาแนะนำกันเนี่ย เป็นเมเปิลไต้หวันที่นะครับ มีคุณสมบัติสรรพคุณในการเข้ากับยุคสมัยนี้ก็คือ โรคเกี่ยวกับความเครียด ช่วยในการผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายทางด้านจิตใจของเราให้ดีนะครับเอาเราก็จะมาพูดมาคุยกันเลยว่าท่านผู้ชมว่า มีเทคนิคในการปลูกอย่างไร และนะครับการที่เราจะนำไปใช้อย่างไร ในการที่เราจะชงชาก็ได้นะครับ หรือในการที่เราจะปลูกเป็นไม้ประดับที่ความสวยงาม อันนี้ที่ location มหาสารคามนะท่านผู้ชมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับตำบลบ่อใหญ่นะครับ ปลูกสมุนไพรที่แบบหลายๆ คนอาจจะไม่เคยทำอย่างนั้น แต่ผมเนี่ยนะครับ ก็คือว่าอย่างน้อยๆนะครับ โจก็ได้มาได้ได้ได้มาปลูกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า และแนะนำให้ในสิ่งที่ถูกต้องนะ คือหลายๆคนต้องบินไปที่ไต้หวันต้องบินไปที่จีนหรือเกาหลีญี่ปุ่น เพื่อที่จะชมใบเมเปิลนะครับแต่ทีนี้เราสามารถมาปลูกได้ท่านผู้ชม เมเปิลไต้หวันต้นฟงครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้โจก็นะครับได้มาแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้นะครับว่าเป็นอย่างไร อันนี้ก็คือตะกร้านะครับตะกร้าใส่ผ้าเรานี่แหละอ่าโจก็คือบ้านโจมีไก่โจก็เลยจะจะเอาไม้เนี่ยสานไว้นะครับที่อยู่ข้างบนไม่ให้มาคุ้ยเขี่ย สมุนไพรที่อยู่ข้างหน้านี้ก็คือนะครับใบเมเปิลไต้หวันนะท่านผู้ชม ใบเมเปิลไต้หวันเนี่ยนะครับ เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการขับปัสสาวะนะครับแต่สำหรับวันนี้น่ะโจก็จะมาเน้นๆเกี่ยวกับสุขภาพทางจิตใจของเรานะท่านผู้ชมว่าถ้าหากหลายๆท่านนะครับ มีการเอาใบนะครับใบเมเปิลเนี่ยในการทำเป็นชาชงดื่มนะครับ อ่ามันจะช่วยผ่อนคลายนะครับหรือการในการทำสปาก็แล้วแต่นะครับ และก็ช่วยผ่อนคลายยังไม่พอท่านผู้ชม และทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีทั้งวันอ่าไม่ใช่หัวเราะนะอันนั้นก็คือใบกัญชานะครับ <laughs> มีผลข้างเคียง แต่นี่ก็คือใบเมเปิลนะครับเมเปิลไต้หวันนะท่านผู้ชมอากาศร้อนๆสี่สิบกว่าองศาเนี่ยโตได้สบายนะครับ แต่ถึงจะมีใบแห้งอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันก็อ่านั่นไปเอง เอาเราไปดูอีกต้นหนึ่งท่านผู้ชม ถ้าหน้าหนาวมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีออกเหลืองๆนะ สีเหลืองๆแดงๆนะครับ แต่นี่เป็นสีออกใบอ่อนๆเขียวๆ นะครับใบอ่อนๆเขียวๆแล้วก็ สวยงามนะครับ อันนี้เวลาเขาได้ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยเขาก็จะมีสีเขียว เข้มเหมือนอย่างนี้อันนี้ใบเริ่มแก่แล้วนะครับ ส่วนใบที่เป็นสีเหลืองๆลักษณะนี้นะครับคือไม่ใช่ขาดสารอาหารนะท่านผู้ชม เราอย่าลืมนะว่าใบเมเปิลนะครับ มันมาจากเมืองนอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอากาศที่มันได้รับนี่ก็คือเย็นๆเนี่ยมันจะเริ่มมันมันจะมีเปลี่ยนสีแบบอ่อนๆเหลืองๆลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะบ้านโจเนี่ย ตอนเช้าๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่า อาอากาศเราจะเย็นนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศานะครับยี่สิบหกเนี่ย มันก็จะสีลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ทางนั้นนะท่านผู้ชมโจก็ได้เอา ขี้วัวนะครับในการที่เรา ให้เขานะครับเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ขี้วัว มันก็เลยจะออกสีแบบ เหลืองบ้างเขียวบ้าง นะครับเพื่อจะมีตรึงไนโตรเจนนะครับในการที่อาจจะทำให้เติบโตนะครับ แต่โจได้เอามาทดลองแล้วนะสูง ท่วมหัวไปแล้วนะครับสูงท่วมหัวไปแล้วอ่าเนี่ย เราก็จะได้เห็นใบเขาสวยงามบางทีก็จะเป็นอ่าสี่อ่าห้าสามแฉกห้าแฉกนะท่านผู้ชม ก็แล้วแต่แต่เวลาโตมากๆเนี่ยเขาจะเริ่มห้าแฉกแล้วนะนะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใบเมเปิลเนี่ยท่านผู้ชม เราก็ ได้มาพูดมาคุยกันนะครับว่า ก็เป็นสมุนไพรที่น่าชวนหานะครับชวนปลูกเลยนะครับโจไม่ได้อ่าอ่าทำลิขสิทธิ์ไว้หรอกนะครับใครมีใครมีเงินก็ซื้อไปนะครับเอามาปลูกมาหาได้แต่ในการทำเป็นชาชงดื่มเนี่ยนะครับผมทดลองดูแล้วเนี่ย มันสดชื่นจริงๆท่านผู้ชมพอๆกับลาเวนเดอร์เลยนะครับเพราะว่าลาเวนเดอร์ก็ให้ทางด้านสุขภาพเกี่ยวกับสุขภาพจิตของเราเหมือนกันถ้าหากหลายๆคนนะครับที่มีความเครียดนะครับ ในการที่ลุ้นนะท่านผู้ชมลุ้นอะไร ลุ้นนายกพิธานี่แหละจะได้เป็นนายกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีพวกมารเยอะนะครับ พวกคนที่ไม่ดีสำหรับประเทศที่ขึ้นชื่อว่านะครับ คนที่ต่อต้านประชาชน ไม่เคารพเสียงประชาชนนะครับมีมากมายนะครับบางคนก็กำลังฟอกไตอยู่กำลังจะตายอยู่ก็ยังไม่ไม่สำนึกในบุญคุณของประเทศนะครับ บอกว่าตัวเองเป็นคนดีนะครับ ที่ชื่ออะไรท่านผู้ชมก็คงพอจะรู้แล้วฟอกกำลังฟอกไตอยู่นะครับสัปดาห์ละ สี่ห้า ครั้ง นะครับแล้วคนนี้ก็พยายามที่จะต่อต้านสุดๆเลยแต่ไม่เคยดูสังขารตนเองเลยนะครับไปดูได้เลยนะครับ อ่าคนนี้นะอาวอแหวนขึ้นก่อนแล้วสระอิสสระสีนนอเนนสระอุนะครับนี่แหละคนนี้เป็นคนที่ต่อต้านทุกอย่าง นะครับคุณอย่าลืมสินะครับว่าโรคไตเนี่ยมันก็ถามหาคุณได้เช่นกันอันนี้ก็เกี่ยวกับโรคไตได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมในการฟื้นฟูไตทำในในการขับปัสสาวะได้ดีถ้าเรามีการขับปัสสาวะได้ดีเนี่ย โรคไตก็จะไม่ถามหา นะครับขอบอกเลยเพราะไตมีหน้าที่ในการขับ ของเสียออกจากร่างกาย เพราะฉะนั้น คุณ นะครับ คุณรัฐมนตรีนะครับที่กำลังฟอกไตอยู่นะครับคุณอย่าลืมมาดูผมนะ นะครับผมกำลังนินทาคุณอยู่ เพราะว่าคุณเนี่ย นะครับเป็นคนที่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยล่มจม เอาละนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับเป็นสมุนไพรที่ ดูแลเกี่ยวกับไตด้วยท่านผู้ชมฟื้นฟูไต แล้วก็ทำให้ไตเราดีนะครับขับปัสสาวะได้ดีแต่ที่สำคัญก็คือจิตใจนะครับทำให้จิตใจดีช่วยในการผ่อนคลายจิตใจ ไหนๆเราก็จะได้นายกคนใหม่ที่ชื่อพิธาแล้วนะท่านผู้ชม เราก็จะมาดูสมุนไพรชนิดนี้ สมุนไพรชนิดนี้นะครับจะคู่กับนายกของเรานะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสท่านผู้ชม สมุนไพรที่มีชื่อว่า ต้นฟง หรือเมเปิลไต้หวัน นะครับ สวยงามท่านผู้ชมกำลังอ่ากำลังแตกใบได้สวยดีนะครับ เมเปิลไต้หวันนะครับผมท่านผู้ชมไหนๆเราก็ได้มาพูดมาคุยให้อ่าได้รับชมกันแล้วว่า เมเปิลไต้หวันเนี่ยนะครับสามารถที่ปลูกจังหวัดมหาสารคามได้ก็คือแดดจัดๆเนี่ยนะครับ มันเป็นสมุนไพรที่เอาใบเนี่ยมาชงชาดื่มนะครับเอาเอากี่ใบอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีปริมาตรมีปริมาณในการที่เราจะนะครับเอามา ในการชงชานะครับเอาไปใบไปบดนะแห้งๆบด นะครับและแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมจะทำเป็นชาชงดื่มนะครับที่แบบช่วยผ่อนคลายนะครับจิตใจดีและทำให้ไตของเราดีด้วยในการฟื้นฟูไตดีในการทำให้สมุนไพรชนิดนี้ซึ่งมีสรรพคุณในการขับปัสสาวะได้ดีจริงๆท่านผู้ชม นะครับถ้าไตเราดีอารมณ์เราก็ดีนะครับจิตใจเราก็ดีเพราะว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องของโรคไตเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยสมุนไพรใบเมเปิลหรือต้นฟง นะครับ วันนี้นะครับ อากาศดีดีท่านผู้ชมนะครับโจก็เลยเสนอเกี่ยวกับต้นฟงนะครับก็คือเมเปิลไต้หวัน นะครับ ถ้ามีถ้าต้นโตมากๆแล้วนะครับต้นโตเหมือนกับต้นคูนบ้านผมเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้นะครับต้นไม้ชนิดนี้เดี๋ยวผมก็จะสอยต้นคูนออกนิดนึงนะครับให้ต้นนี้เขาได้รับแดดเต็มที่ ให้แบบจะจัดไปเลยนะครับหน้าหนาวเนี่ยเราจะมาชมกันอีกทีนะครับว่า ต้นฟงหรือเมเปิลไต้หวันเนี่ยนะครับซึ่งมีสรรพคุณทำให้จิตใจอารมณ์ดีช่วยผ่อนคลายนะครับ เราไหนๆเราจะเลือกนะครับเรามีการโหวตนะครับจริงๆแล้วหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเนี่ย ประชาชนเขาใช้ไปแล้วนะมันต้องเคารพกัน แต่นะครับสวหรือสวะหลายๆทั่วไปเนี่ยเขาใช้สองเสียงสองสิทธิ์สองครั้งอ่ะ มันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับประชาชนเพราะฉะนั้นเลยผมก็เลยใช้สมุนไพรใบเมเปิลเนี่ยไปกำจัด คนพวกนี้ออกไปนะครับขอใครที่เป็นโรคไตก็เออให้ไปตายเถอะ ฟอกไปเลย คุณไม่พ้นปีหน้าหรอกตายแน่ นะคุณวอแหวนสระอิสระสีนอหนูนอเนนสระอูเนี่ยตายแน่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้รับข่าวดีนะครับในการที่ฟอกไตแล้วตาย คุณต้องดูแลตนเองนะครับอะไรที่ดีๆเราก็ต้องคิด คิดต่อคนส่วนมาก ดูรอยยิ้มผมสิผมมีความสุขมากเลยครับผมเนี่ยเคยเป็นโรคไตนะครับระยะที่ห้า ลิ้นไม่รู้รส ผมยังฟื้นฟูตัวเองได้เลยเพราะผมคิดดีเนี่ยคิดดีต่อคนอื่นและคิดดีต่อตัวเองนะครับซื่อสัตย์ต่อตัวเอง คนไหนคิดไม่ดีนะครับ ก็ขอให้เป็นโรคไตตลอดไป แล้วก็ฟอกไตไปเลย อันนี้ผมพูดจากใจนะนะครับ คิดไม่ดีก็ขอให้เป็นโรคไตไปเลยนะครับ ผมกล้าออกคลิปนี้นะ ใครจะว่าผมยังไงก็แล้วแต่นะครับ ไม่สนไม่แคร์ พี่โจนะครับ ไม่ใช่พิธา พี่โจ สวัสดีครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์ก เป็นโรคไต ฟื้นฟูไต ช่วยขับปัสสาวะ แม้แต่ช่วยผ่อนคลายอารมณ์จิตใจดี ต้องสมุนไพรใบเมเปิลไต้หวัน ต้นฟงครับผม ที่บอกให้